สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ การเปิดโชว์รูมใหม่ของหลิวกงครับ นี่ครับ อยู่ที่บ้านป่าชาติเจริญทรัพย์ครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรของหลิวกงครับ เป็นเจ้าแรกครับที่มาเปิดอยู่โซนบ้านกรวดนะครับ นี่กำลังเอารถลงจากเทรลเลอร์ครับ เก้าหนึ่งสาม อี ครับคันนี้ เป็นรหัสประจำตัวของเขาครับ หลิวกงสัญชาติจีนนะครับหลิวกง
แล้วจะมีแปดตันแปดตันสิบสามตัน
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ สำหรับเถ้าแก่รถขุด นี่ครับตักดินขายนี่กำลังดีครับนี่ คันนี้ เก้าหนึ่งสาม อี หรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบครับน้ำหนักน่าจะสามสิบ อ่ะสิบสามตันครับขออภัยครับน้ำหนักสิบสามตัน น่าจะประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดข้อมูลนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กรองนะ <laughs> เออ บุกบ้านกรวดแล้วครับ ลองกองอ๋อหลิวกงวะ <laughs>
อย่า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 
พิตาก็มาครับพิตาดำซิ่งโอ้นี่ครับคนดังโซนบ้านกรวด จะไม่มีพลาดนะครับทุกงานเลย งานใหญ่ๆฮะ
ของแท้ของแท้ ของแท้
งานใหญ่ๆต้องพิตาครับ พิตาดำซิ่ง
สายไฟสายไฟได้ลงไป สายไฟ
ไม่ถึงไม่ถึง
สวัสดีครับ ก็มา สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผมวันนี้ก็ พามาดูอ่า รถขุดนะครับประมาณสิบสามตันของหลิวกงนะครับเปิดหัวเลยสิบสามตันแล้วก็มี อ่ามันจะมีอยู่
ตอนนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ ดีเอ็มซีครับผม วันนี้พามาดูรถขุดนะครับ ใหม่ป้ายแดงใหม่ถอดด้าม ของอีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งค่ายครับลิวกงพี่น้อง เปิดหัวมา กับเจ้าลิวกง
โอ้ นี่ครับ ลงแล้วหนึ่งคันครับ คันนี้จะเป็นรุ่นกลาง โอ้รูปทรงสวยงามครับ
ยากเหมือนกันนะ ไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะไปยังไง
ขอขอไปลองตักหลังบ้านดูก่อนสักชั่วโมงนึง
งานประปาผมยังไม่เสร็จเลยขอก่อนได้ไหมเล็กๆนะ
ใช่ เออกระทัดรัดดีเนาะ
เดี๋ยวขอขอใกล้พัดลม
ร้อนร้อน บรรยากาศร้อนมากครับวันนี้
โอ้ทุกวันไม่ร้อนขนาดนี้นะ
ที่โซนบ้านกรวด โอ้ยูทูบเบอร์มาเยอะมากครับ ล้นหลามเลยวันนี้
มาร่วมหมาอยู่รถหน่อย เปิดพัดลมแต่ไม่ยืนตากแดดก็คงจะร้อนเหมือนเดิมนะ
อ๋ออีกคันครับ คันนี้แปดตันครับ แปดตัน กับหลิวกงครับ แบรนด์น้องใหม่โซนบ้านกรวดครับนี่ โอ้สุดยอดเหมือนกันครับป๋าชาตินี่ ตั้งศูนย์เจ้าแรกเลยครับของบ้านกรวดครับสำหรับเครื่องจักรกลหนักนะ เราจะเป็นเจ้าแรก ใช่ไหมป๋าเจ้าแรกเลยไหมนี่จักรกลหนักลงบ้านกรวดนี่ โอ้โหสุด
บ้านรุ่นแรกของโลกตัวเล็ก
สุดจัดสุดจัด
เจ้าแรก เจ้าแรกใช่ไหมคะ
<laughs>
อันหัวหน้า เอาย่างมาใส่จัก
บ้านกรวดกำลังจะเจริญครับ ทุกวันนี้เท่าแก่รถขุดก็เยอะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก รายละเอียดนี้มาที่ศูนย์ได้เลยครับมาที่โชว์รูมได้เลย มาคุยรายละเอียดครับได้ข่าวว่าฟรีดาวนะ
ตัวนี้ล้านแปด
ล้านแปดฟรีดาวไหมป๋า
พี่ดาวพี่ดาว
ต้องดูดูเครดิตไหมหรือยังไง ต้องดูครับฟรีดาวแต่ต้องดูเครดิตดู อ่า ทุกๆอย่างครับ ประกอบการ ตัดสินใจครับ โปรโมชั่นแล้วแต่เครดิตเนาะ เมื่อกี้นี้ร้อยอ่าร้อยสามสิบครับว่าสิบสามตันนะ แต่ตัวนี้จะเป็นเล็กลงมาอีกหน่อยครับจะเป็นแปดตันครับ รายละเอียดเรื่องเครื่องยนต์เรื่องบุ้งกีน่าจะชาติเจริญทรัพย์ครับ
น้ำหนักสามตันครับ
เจาะลึกทุกรายละเอียดครับ
หลงหลงเอาใหม่เอาใหม่
สามตันเลย
เอาใหม่
ฮะ
โอ้ไม่เป็นไร
ใจอยู่กับตัวเล็กนะโห
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ใกล้คนดังตื่นเต้นดิ
ใจอยู่กับคันเล็กโอ้ย
แปดนั่นเลขเห็นเลขแปดวะนะหมอ
ไอ้แปดนั่นคืออะไร แปดตันใช่ไหมป๋า
อีซูซูวีโบ
ใจอยู่กับคันเล็กอะอยากได้คันเล็กด้วยนะ
โอ้นี่ครับ YouTube ดังจากจากไหนนะป๋านี่ YouTube ดังจากไหนนะ
หลายอำเภอหลายจังหวัด
เออ เนี่ยสวัสดีครับ โอ้ จากชลบุรีครับ
เอาชมบุรี
ชลบุรี เคยเห็นแต่ในในคลิปครับนี่เจอตัวจริงครับ Excavator ใช่ไหม
เจ้าขายแมคโครหรอบอก ฮะขายแมคโครหรอบอกเจ้า บอ
โอ้แดด
มาโชว์ซื้อ
สุดสุดของแดดครับวันนี้
แปด
ฟ้าเปิดครับแดด
ดีสามกิโล เอาไป ใจ
จองวันนี้มีโปรโมชั่นครับกิน ขนมจีนฟรีครับท่านใดที่จองในวันนี้นะ
แปดตันน้องเก้าสี่แปด มีดาว ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ได้หมด
ลงแบบนิ่มๆครับ
บ้านกรวดบุรีรัมย์ไหมน้องบ้านกรวดบุรีรัมย์
กันหลังบุ้งกีถลอกครับ อ่ายกได้เลยบุ้งกียกได้เลย <laughs> เพราะว่าลงบันไดแล้วยกได้เลยครับ แปดตันคันนี้จะมีใบดันหลังด้วยครับใบดันหน้า ไม่ใช่ใบดันหลังนะใบดันหน้า <laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้ พูดผิดพูดถูก <laughs> ตื่นเต้นมากครับ เป็นโชว์รูมเครื่องจักรเครื่องจักรกลหนักครับโซนบ้านกรวดเจ้าแรกเลยครับหลิวกงครับมาเปิดตัว ที่บ้านกรวดนะครับส่วนมากจะเปิดในเมืองใหญ่ในตัวจังหวัดนะ แต่เจ้านี้เลือกที่จะมาที่นี่ครับบ้านกรวด อ่ะโอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ